เป็นเรื่องด่วน ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบแล้วอาจารย์ นรีวรรณ กับมีเวลา สิบห้านาทีนะครับเชิญครับ
ค่ะ เรียนท่านประธาน ดันรองศาสตราจารย์นรีวรรณ จินตกานนท์สมาชิกวุฒิสภาสรรหาภาควิชาการนะคะ ในวันนี้เนี่ยดันได้รับมอบหมายจากคณะ อนุกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้านการศึกษาในฐานะที่ดันเป็นประธานอนุคณะคณะนั้นอยู่นะคะให้มานำเสนอรายละเอียดที่เพื่อนๆกรรมาธิการการศึกษาซึ่งก็คืออนุกรรมการอันนี้เนี่ยได้ เสนอความคิดเห็นข้อเสนอแนะไว้แต่ด้วยเวลาที่จำกัดเนี่ยนั้นอาจจะเสนอได้ไม่หมดก็หวังว่า หลายๆท่านหรือท่านอื่นๆจะได้นำเสนอในพรุ่งนี้ต่อไปนะคะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ท่านประธานคณะกรรมาธิการก็ได้เรียนให้ที่ประชุมทราบแล้วนะคะว่า ในเรื่องของงบประมาณการศึกษาเนี่ย การศึกษานี้อยู่ในยุทธศาสตร์ที่สี่นะคะซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่เขียนว่ายุทธศาสตร์การศึกษา คุณธรรมจริยธรรมคุณภาพชีวิตและความเท่าเทียมกันในสังคมแต่ก็คิดว่ายุทธศาสตร์ก็เขียนไว้ได้ ครอบคลุมแล้วก็ ครบถ้วนนะคะดังนั้นขออนุญาตเรียนว่า งบประมาณในยุทธศาสตร์นี้เนี่ย มีเป็นจำนวนมากนะคะถึง หกแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสามจุดสาม ล้าน ซึ่งกระจายอยู่หลายกระทรวงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่กระทรวงศึกษาถึงจำนวน สี่แสนหกหมื่นสี่ร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการศึกษาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะตอบโจทย์ไม่ว่าจะเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมคุณภาพชีวิตความเท่าเทียมกันในสังคม ดันอยากจะขออนุญาต กราบเรียนท่านประธานว่า ดันไม่แน่ใจนะคะว่าการศึกษาเนี่ยเป็นพระเอกหรือเป็นผู้ร้ายนะคะเพราะเหตุว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสังคมนี้ไม่ว่าจะมีปัญหาของเด็กของเยาวชนของผู้ใหญ่ที่ บางครั้งอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมในสายตาของคนทั่วไปก็จะมาลงที่การศึกษา นะคะว่าการศึกษาทำไมไม่รู้จักสอนนะคะนั่นมาจากอุดมศึกษาเนี่ย เราก็เคยพูดกันว่าคุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็ก การศึกษาแน่นอนมีส่วนแต่ว่าสังคมก็มีส่วนด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามการแก้ปัญหาโดยที่พอมีปัญหาแล้วก็ระบุไป เรียกว่า ปูพรมไปเลยนะคะทุกสถาบันการศึกษาทุกระดับการศึกษาท่านจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมในทุกวิชาที่สอนดังคิดว่านโยบายเช่นนั้นเนี่ย คงจะไม่เกิดประโยชน์อะไรมากมายนะคะก็น่าที่จะมีอะไรที่เป็น รูปธรรมมากกว่านั้นและที่สำคัญก็คือว่า ในเรื่องของความ รับผิดชอบในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมที่การศึกษาจะต้องทำเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ ถ้ามาพูดถึงเรื่องของกระทรวงศึกษานะคะเราจะต้องดูไม่ใช่แต่เฉพาะ กิจกรรมในหลักสูตรเท่านั้นนะคะกิจกรรมนอกหลักสูตรที่สำคัญ ก็น่าจะมีด้วยซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่างบประมาณที่ให้การสนับสนุนก็ยังมีน้อยอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดอะไรทั้งหลายทั้งปวงตลอดจนกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของสังคมที่กระทำกันในสถาบันอุดมศึกษา มีนะคะแล้วทุกแห่งก็ทำแต่งบประมาณที่ได้มีจำนวนน้อย โดยเฉพาะดันขอเรียนว่าในสถาบันอุดมศึกษามันเสมือนหนึ่งว่าเราต้องไปช่วยนักศึกษานักศึกษาก็ต้องช่วยกันเอง และเราก็จะพบว่า เขาจะไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมนี้เนี่ยในบางครั้งถ้าเป็นนักศึกษาที่มาจากต่างจังหวัดเขาก็ยากลำบากแล้วในโดยตัวของเขาเองแต่เขาจะต้องมาช่วย เหมือนกับช่วยค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งของเด็กๆนะคะของเพื่อนๆซึ่งสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆท่านเนี่ยนักศึกษาหลายๆคนไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้นั่นก็อยากจะฝากไว้ว่างบประมาณน่าจะมีการจัดสรร ให้ นักเรียนนักศึกษา
อาจารย์นะผมขอผมขอเบรกอาจารย์สัก
ได้ เชิญค่ะ
เวลาหยุดนิดนะนะครับเพื่อให้ผู้ที่มาเยี่ยมดูงานจะได้เข้าใจนะว่าตอนนี้อาจารย์กำลังกำลังอภิปรายเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ท่านสมาชิกครับ ทางกลุ่มวุฒิสภาสตรีนะได้จัดโครงการ เยาวชนสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นรักสิ่งแวดล้อม ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับในโอกาสพระองค์ท่านมีพระชนมพรรษาครบแปดสิบพรรษา ได้ให้ทางเยาวชน จัดเขียนบทความ นะครับ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นรักสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ได้มีการมอบรางวัลไปเรียบร้อยและขณะนี้ได้มาเยี่ยมชมการประชุมของสภา ซึ่งเป็นการประชุมเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งวุฒิสภานั้นมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือจะต้องให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเราจะประชุมกันสองวัน วันนี้เป็นวันแรก และวันนี้ การพิจารณานั้นอยู่ในการอภิปรายนั้นอยู่ในกลุ่มภารกิจทางด้านสังคมนะครับซึ่งทางกรรมาธิการศึกษามีท่านรองศาสตราจารย์นรีวรรณ จินตกานนท์นะครับจะเป็นผู้อภิปรายซึ่งขณะนี้อภิปรายไปแล้วห้านาทีนะครับท่านมีเวลาอีกสิบนาทีเป็นผู้ฟังซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กเยาวชนนะเป็นนักเรียนนะครับจะได้เข้าใจนะครับว่าวงการศึกษานั้น การอภิปรายของท่านอาจารย์นั้นจะมีประโยชน์ต่อการทำงานรัฐบาลในการพิจารณางบประมาณแล้วก็นำไปปฏิบัติตามนโยบายนะครับเชิญท่านนรีวรรณได้อภิปรายต่อครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธานแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยคนหนึ่งนะคะ เพราะท่านประธานก็ได้กรุณาบอกว่านั้นเหลือสิบนาทีนั้นก็จะหยุดพูดในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญประเด็นที่อยากจะเน้นก็คือคุณธรรมจริยธรรมไม่ได้ได้มาเฉพาะในเรื่องของการศึกษาตามสาระวิชาเท่านั้นมันได้มาจากภาคปฏิบัติได้มาจากตัวอย่างที่ดีของสังคมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจัดสรรงบประมาณก็ควรที่จะพิจารณาในส่วนนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นอยากจะขอไปถึงเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นแผนงานของกระทรวงศึกษาแผนงานหนึ่งแล้วมีงบประมาณไว้ถึง แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านนะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะขอกราบเรียนท่านประธานก็คือว่าในวัตถุประสงค์เนี่ยก็เขียนไว้ชัดเจนนะคะเพื่อที่จะให้ประชากรในวัยเรียนได้รับการศึกษาพื้นฐานที่มีคุณภาพมาตรฐานโดยไม่มีค่าใช้จ่าย นะคะตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายท่านขอแตะประเด็นนี้ก่อนว่าคำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยคงไม่ได้หมายถึงว่าท่านไม่ต้องเสียค่า ที่เราเรียกกันว่าค่าเล่าเรียนนะคะ ท่านไม่ได้ไม่ต้องเสียค่าหนังสือมีเครื่องแบบแจกอะไรทั้งหลายทั้งปวงไม่มีค่าใช้จ่าย นั้นอยากจะให้มองว่ามันไปไกลถึงสิ่งที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้กับ นักเรียนของเราเยาวชนของเราเนี่ยมีโอกาสแสวงหาความรู้เพื่อที่จะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศชาติด้วยนั่นหมายถึงตำรับตำรานอกเวลาเรียนนะคะนั่นหมายถึงห้องสมุดนะคะหมายถึงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่จำเป็นที่จะต้องมี ในประเด็นนี้เนี่ยท่านอยากจะขอกราบเรียนท่านประธานว่า บางครั้งในการจัดทำซึ่งเราก็ดีใจที่ได้ทราบว่าในโครงการหนึ่งของทางสพฐเนี่ยก็เป็นเรื่องของการปรับหลักสูตรของกระทรวงศึกษาเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการปรับหลักสูตรพัฒนาหลักสูตร แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย หลักสูตรหรือว่าวิธีการสอนซึ่งรวมถึงวิธีการสอนด้วยเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน นะคะถ้าจะเขียนไว้ว่าสาระมีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าสามบรรทัดนั้นคิดว่าไปเปิดดูได้เลยหลักสูตรของทุกอันนี้เหมือนกันหมด แต่ประเด็นอยู่ที่ว่า วิธีการสอนและทักษะของผู้สอนซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาท่านก็ได้เรียนแล้วนะคะ มันต้องปรับตามสภาพแวดล้อม เราอยู่ในยุค ไอ ที มันต่างจากยุคที่นั้นเป็นเด็กมาก นะคะทุกท่านทราบดีนั้นอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์ที่ไม่มีอย่าว่าแต่มือถือเลยคอมพิวเตอร์ก็ไม่มีนะคะแต่อย่างไรก็ตามถามว่าขณะนี้เรายังใช้วิธีการเดิมได้ไหมไม่ได้เราก็ต้องปรับตัวเราเองการที่เราจะ search หาค้นหาข้อมูลถ้าเราค้นไม่ได้เราก็ต้องไปหาวิธีการอะไรบางอย่างมาเช่นเดียวกันนะคะ หลักสูตรนี้เวลาปรับเนี่ยต้องสะท้อนด้วยว่า วิธีการเรียนการสอนต้องเปลี่ยนไป การเรียนการสอนโดย อาศัยที่เราเรียกว่า ไอ ซี ที หรือ Information and Communication Technology หรือว่าเทคโนโลยีสารสนเทศและโทรคมนาคมมีความจำเป็นและสามารถที่จะลดช่องว่างของโอกาสของการได้รับการศึกษาของเด็กใน ถิ่นชนบทกับในเมืองได้ถ้าเราใช้เทคโนโลยีอันนี้มันเรื่องหลักสูตรเรื่องวิธีการสอนเรื่องสาระทั้งหลายเรื่องหนังสือหนังหาตลอดจนสื่ออิเล็กทรอนิกส์มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการพัฒนา อาจจะต้องมีการลงทุนในระยะแรกแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยสื่อต่างๆพวกนี้เมื่อใส่ไว้ ในที่ไหนสักที่หนึ่ง ของกระทรวงก็ได้นะคะแล้วเนี่ยทุกคนสามารถจะเข้ามาถึงได้คุณครูอาจารย์ทุกคนก็เข้ามาถึงได้วันนั้นอยากจะให้มองว่านอกเหนือจากตำราแล้วพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์และลงทุนให้ได้สื่อที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะอันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งนะคะ ประเด็นที่สองเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของแท็บเล็ตนะคะ โครงการนั้นเข้าใจว่าท่านมีชื่อก็เก๋มากนะคะเป็นโครงการ ซื้อคอมจัดหาคอมพิวเตอร์ อะไรยาวๆเนี่ยนะคะ นั้นคิดว่าตรงนั้นก็เป็นการตอบสนองอันหนึ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังมีประเด็นปัญหาอีกมากมาย เป็นต้นว่า วัตถุประสงค์ของโครงการนี้คืออะไร นะคะ ก็ยังไม่มีใครทราบอย่างชัดเจนอันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งนะคะประเด็นที่สองเนี่ยโครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องกี่ปี ท่านประธานทราบดีนะคะว่าไอ้เครื่องแท็บเล็ตเนี่ยประเดี๋ยวประเดี๋ยวมันก็คงจะพังนะคะใครจะเป็นคนดูแลรักษาใครจะเป็นคนซ่อมบำรุงงบประมาณได้มีจัดไว้หรือไม่ปีหน้าเมื่อเด็กป หนึ่ง ขึ้นป สอง ไปแล้วหรือม หนึ่ง ขึ้นม สอง ก็แล้วแต่นะคะ เราได้เตรียมการไว้อย่างไรเด็กเอาคอมไปแล้วซื้อใหม่ให้เด็ก ที่มาเข้าป หนึ่ง ในปีหน้า และมีการปรับในเรื่องของ สาระหรือสื่อที่ใส่เพื่อที่จะให้เด็กได้ใช้ประโยชน์มีการวางแผนอย่างไรมีงบประมาณเตรียมไว้หรือไม่นะคะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ดันอยากจะขอความกรุณา ผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาลเนี่ยว่าท่านต้องเตรียมการแล้วก็ต้องมีการวางแผนให้ชัดเจนมิฉะนั้นแล้ว ก็จบไปหนึ่งปีแล้วก็จบเลยนะคะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาก็คงจะไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรนะคะเพราะงั้นอันนี้ก็เป็น เรื่องของการเรียนการสอนโดยใช้คอมพิวเตอร์เมื่อท่านกำหนด เป้าหมายเป้าประสงค์ที่ชัดแล้วเนี่ยนะคะท่านก็ต้องมีวิธีการวัดผลด้วยจะได้ทราบว่ามันวัดผลได้อย่างไรท่านได้เตรียมคุณครู ไว้พร้อมหรือยัง สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะต้องทำนะคะ ท่านมีเครื่องคอมพิวเตอร์สำรองรู้สึกว่าจะร้อยละสามแล้วถ้าเกิดเสียพร้อมๆกันเกินร้อยละสามจะให้ทำอย่างไรนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่นั้นคิดว่า ถ้าถ้านั้นไม่พูดก็คงจะไม่ได้ก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อม สู่ประชาคมอาเซียนนะคะเพราะว่านั้นได้รับมอบหมายให้ดูในเรื่องนี้แล้วนั้นก็ทำเรื่องนี้มานาน งบประมาณก็ดูเหมือนเสมือนหนึ่งว่าจะแยะนะคะของกระทรวงศึกษาเนี่ยก็จะมีตั้งประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้า ล้านนะคะก็กระจายกันไปสพทอาจจะแยะที่สุดแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย การเตรียมความพร้อมของประชาคมของของพลเมืองเดี๋ยวใช้คำว่าอย่างนั้นดีกว่านะคะของคนไทยสู่ความเป็นพลเมืองอาเซียน ท่านผู้อภิปรายก่อนหน้าคือท่านประธานกรรมาธิการการศึกษาท่านก็ได้เรียนแล้วว่าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมแค่ว่ามี เด็กจะแต่งตัวเป็นอาเซียนนะคะเด็กจะพูดทักทายเป็นภาษาอาเซียนได้ทั้งสิบภาษา เด็กจะร้องเพลงชาติอาเซียนได้แต่มันเป็นเรื่องของความเข้าใจ ที่เราจะต้องเปลี่ยน หรือว่าเราจะต้องเป็นพลเมืองเหมือนกับเราขยายครอบครัวไป เมื่อเราไปเป็นพลเมืองอาเซียนแล้วเนี่ยเราจะอยู่อย่างไร ที่ให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ภายใต้สภาวะของวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน นะคะสิ่งแวดล้อมที่อาจจะไม่แตกต่างกันมากนักแต่ว่าการสื่อสารก็มีความจำเป็นทำยังไงจะสื่อสารกันได้เข้าใจ เพราะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนกระทรวงศึกษาหน้าที่จะ ต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงที่จริงนั้นอยากจะได้อยากจะเรียนแล้วก็ได้เรียนไปหลายครั้งแล้วนะคะว่า รัฐบาลควรจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงแล้วจริงๆแล้วควรจะถือเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติด้วยซ้ำไปเราเหลือเวลาอีกประมาณสองปีเศษๆเองนะคะถ้าไปถามเนี่ยประชาชนทั่วๆไปไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรและยิ่งไปกว่านั้นประชาชนที่มีความรู้ถ้าถามว่าประชาคมอาเซียนอ๋อเขาบอกว่า เอ อี ซี นะคะก็ขออนุญาตเรียนว่า เอ อี ซี ย่อมาจาก อาเซียน Economic Community มันเป็นแค่หนึ่ง ที่เราเรียกว่าเสาหลักนะคะของประชาคมอาเซียนซึ่งอีกสองเสาเนี่ยก็คือในเรื่องของ สังคม นะคะและวัฒนธรรมในเรื่องของการปกครองและ ความมั่นคงนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้องทราบทั้งสิ้น ว่าเราจะได้อะไรจากการเป็นประชาคมอาเซียนเราต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะคะเราจะร่วมมือกันได้อย่างไรผลได้มีมากนะคะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเตรียมตัวที่จะเข้าไปถ้าเรายังสื่อสารกับคนอื่นไม่ได้ เราไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้วสื่อสารสมัยนี้ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องสื่อกันโดยกระดาษโดยทางอิเล็กทรอนิกส์นี่เราก็ทำได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประเด็นของนั้นก็คือว่าการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการสื่อสารในในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีคมนาคมให้กับประชาคมประชาชนไทยนี่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งและท่านต้องทำในระ ในระดับที่เรียกว่าปูพรมและทุกหน่วยงานควรจะร่วมมือร่วมใจแล้วก็ช่วยกันนั้นขอเติมว่าทุกหน่วยงานและทุกภาคส่วนและทุกคนด้วยเท่าที่จะทำได้นะคะที่จะให้คนของเรานี้สามารถจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้คนทั่วๆไปไม่ต้องรู้กราฟมานะคะ ถ้าเราสามารถจะสื่อสารภาษาอังกฤษพูดผิดบ้างถูกบ้างให้เข้าใจแต่ถ้าเราจะเป็นคนที่ไปเจรจาอะไรนี้เราต้องแม่นมากๆเราได้เคยเสนอว่าภาษาเพื่อนบ้านก็มีความจำเป็นนะคะซึ่งก็ทราบว่าทางกระทรวงศึกษาได้ทำไว้บ้างแล้วท่านมี เป็นโฟกัสเป็นเป็นจุดเป็นเป็นแกนที่จะทำในเรื่องภาษาอังกฤษเป็นแกนที่จะทำในเรื่องของภาษาอาเซียนแต่ละภาษาแต่ท่านต้องมีมากกว่านี้และต้องมีการใช้ทรัพยากรร่วมกันให้มากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นนั้นยังมีประเด็นอีกมากมายแต่ว่าเวลาของดันเนี่ยก็หมดแล้วประเด็นที่สำคัญที่จะฝากไว้ก็คือเรื่องของคุณภาพนะคะคุณภาพเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งการที่เราจะเปลี่ยนโดยเฉพาะการศึกษาเราจะเปลี่ยนเป็น ทางด้านของประชาคมอาเซียนหลักสูตรไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำให้เหมือนกันทุกประเทศนะคะ เราสามารถที่จะทำให้เหมือนกันได้ในบางอย่างต่างกันได้ประเด็นของอาเซียนก็คือว่าทำอย่างไรเราถึงจะอยู่ร่วมกันภายใต้สภาวะของวัฒนธรรมการ ประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันคงไว้ซึ่งความเป็นไทยในขณะเดียวกันก็รับในความเป็นอาเซียนขอบพระคุณค่ะ